สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาอยู่บ้านโนนขมิ้นพี่น้อง ตำบลต้นพึ่ง อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาสำรวจราคาพี่น้องตลาดนัดโคกระบือพี่น้อง ทุกวันอังคารเด้อพี่น้องเด้อทุกวันอังคาร อยู่บ้านโนนขมิ้นพี่น้องไปพี่น้องเข้าไปบรรยากาศข้างในเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นตลาดน้อยๆพี่น้องตลาดบ่ใหญ่ไปได้ดอกตลาดน้อยๆ เปิดทุกมื้อวันอังคารพี่น้อง ทุกวันอังคาร ผู้ใดต้องการจะ มาสอบถามราคางัวราคาควายหรือว่าสิมาซื้อ ควายพี่น้องไปเลี้ยงก็ได้ มาเด้อพี่น้องเด้อ ควายก็มีพี่น้องงัวก็มี พี่น้อง พาเบิ่งควายพี่น้อง ควายงามควาย เนื้อก็มีพี่น้อง เพิ่งงวดน้องควายหลายเด้อพี่น้องเด้อ ของไผแล้วนี่ ของเจ้าบ่
แม่น บ่ทันได้ซื้อทันได้ซื้อสิซื้ออยู่
บ่ของไผเจ้าของเพิ่น
ของเจ้าของเขาไปใส่บุญนี่
บ่
พวกนี้คุ้ม
ครบได้ซื้อแล้วบ่ล่ะพูดขายเลย เอาพี่ร้อนพี่ร้อนซื้อเลย
หลายไปได้เลยนี่ซื้อหลายไปได้นี่
ถ่ายปัญญาบ่
ฮะ
มาถ่ายบ่พี่ ถ่ายปัญญาก็นอนนำเนาะ
มันเป็นหยังอันจังซี่
ฮะ
มันเป็นหยังจังซี่ มียาแก้อยู่บ่
มันสมนี่กูมันเนี่ยท่านนั้นมาดี
มันหลายไปได้เลยนี่
48ครับ
48,000ราคามันพี่น้อง
เออครับ48,000ได้ร้อนเป็นบ่
48,000บ่
เอาเบอร์โทรเพื่อนไหนร้อน
ราคา48,000พี่น้องมันเป็นควายแม่ลูก ซ้ำในลูกมันจักตัวนะจักตัวลูกมันซ้ำนี่
ลูกมันสามสองตัว
สองตัวเนาะ เป็นควายจอยพี่น้องควายจอย ตัวนี้แม่สาวบ่นี่ของไผเนาะแม่สาวนี่เนาะ เป็นควายแม่สาวพี่น้อง มันบ่มีเจ้าของเพิ่นพี่น้องเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ จะมาเบิ่งใหม่พี่น้องไปเบิ่งข้างในก่อน จังเข้าไปเบิ่งข้างในเพิ่นก่อนพี่น้อง บ่มีควายบ่มีงัวใหญ่พี่น้องมีแต่งัวแบบมีงัวธรรมดางัวบ้านๆ งัวบ้านๆ ของไผ่แล้วนี่ของไผ่แล้วนี่
กันให้นอ
ฮะของไผ่นี่
ของผมเนี่ยครับ
สามตัวนี่บ่แม่นเบิดทั้งสามบ่
สองตัวสองตัวสองตัว
ใส่ตัวไอ้นี่บ่
ตัวขาวตัวขาวนี่
โอ้สีขาวนี่
จับกระยาได้ไปเซมร้อยก็ได้
หลายไปเลยสีขาวนี่
33
33
มันแล้ว
มันมีลูกบ่ล่ะนี่
บ่มันไม่สาว
ว่าแม่สาวท้องเป่าเนาะ
มันแล้ว
ราคา33พี่น้อง33ยังต่อได้เนาะ
ได้
แม่นี่เด้บ่นี่ แม่นี่28 28ยังต่อรองได้อยู่พี่น้อง เป็นว่า สองตัวสีขาว มีเบอร์โทรบ่บอกเบอร์โทรนะ
นี่083
083
4388
4388
969
969พ่อใหญ่กงพ่อใหญ่กงแล้วพี่น้องเด้อ
เขาจักเบิดแล้ว
พ่อใหญ่กงพ่อใหญ่กง
พ่อใหญ่โกงพ่อใหญ่บ่ซื้อ
อันอยากได้เดี๋ยวโทรหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งไผเนาะสองตัวทั้งไผทั้งเจ้าบ่ แม่เลี้ยงยังนี่
บ่เลย
ทั้งไผเนาะ เจ้าของมันบ่อยู่เนาะ
ไปล่ะ
นี่สีเหลืองนี่ไหมทั้งเจ้าบ่
สีเหลืองของ
นุ
เจ้าของเพิ่นนั่น
โอ้ตะตี
ตะตี
สร้างตีสร้างตีทั้งเจ้าบ่นี่ หลายไปไหนล่ะนี่33มันมีลูกบ่ล่ะนี่
ยังบ่มีเดี๋ยวนี้
โอ้เดี๋ยวยังบ่มียังบ่เสื่องเนาะยังบ่เสื่องพี่น้องยังบ่เสื่องอยู่ มันสิเสื่องไว้บ่นี่
บ่โดนดอก
บ่โดนก็เสื่องเนาะ โอ้ พี่น้องมันยังบ่เสื่องเพิ่นว่ามันเป็นว่ามันได้เอกลูกแล้วตะตี ได้ห้อยตี อันมันได้ยักลูกเหรอลูกบ่ยักตัว
ตัวเดียว
ลูกตัวเดียว ลูกตัวเดียวพี่น้อง อันมีเบอร์โทรอยู่บ่เอาละ
เจ้าเด้อมือน่ะไม่เอาดูฮะ
โอ้ยมันคนละคลิปเนาะอยู่ในคลิปพุ่นเนี่ยบอกเพิ่นบอกเพิ่น
ข่อยขายแล้ว
ขายอะไรมันเลย
ข่อยขาย31
โอ้ขายแล้วเนาะโอ้ขายแล้วพี่น้องเพิ่นขายแล้วเพิ่นขาย31,500เพิ่นว่า ราคาขายจริงพี่น้อง
มันแล้วแล้วเอาจะมาต่ออะไรนะเท่า
ของไผนอนเมียนี่เนาะ นี่เจ้าของบ่เนาะ ของเจ้าบ่ บ่ใช่ของเจ้าได้แต่แม็กตัว
บ่ได้เอามามื้อนี้
บ่ได้มาเลยเนาะ แม่นี่เด้เนาะมีเจ้าของบ่แม่นี่ ฮะ ของตะขวนติ ตะขวนไปใส่เนาะ เป็นงัวจอยๆพี่น้องตัวนี้มัน
จอยผมนี่ล่ะ
ของเจ้าบ่
แม่นครับ
โอ้
45,000ครับ
45บ่ซ้ำนี่
ครับ
มันมีลูกบ่นี่
ไอ้สมได้ผ่านแล้วครับผ่านรอบแล้วแต่ถ้าได้เต็มเดือนครับ
แต่ว่าสมใบหรือสมโต
สมใบสมหลอด
สมใบบักพ่อบักหยังล่ะ
โอ้ยลืมอ่านที่รถ
ยินดีมีใบอยู่เนาะ
มีครับ
มีใบอยู่พี่น้อง
มีหลอดครบ
ห้องไว้
45ครับ
45ยังต่อได้เนาะ
ครับ
บอกเบอร์โทรพี่น้องเขาเนี่ย
061
061
050
050
37
37
34
34ไอ้หอยขวนเนาะพี่น้องเด้อได้ยังมากก็โทรหาเพิ่น แม่นี่เดี๋ยวบัดทั้งเจ้าบ่
เนี่ยนี่ของอันหัวหน้าใหญ่เพิ่นผมครับ
บ่
ห้อยตีห้อยตี
อันนั้น
โอ้บ่
เอาแม่
โอ้
โอ้เพิ่นเนี่ย
เอามันมีลูกมันมีลูกอยู่บ่นี่
ไว้ประกันมาเลย
โอ้ประกันท้องเนาะ
ประกันท้อง
ประกันท้องพี่น้องประกันท้อง
ประกันท้อง
โอ้ได้ยักเดือนแล้วนี่
ไว้เด้อ7 เดือนเลยเด้อ
มันได้ลูกตัวแล้วนี่
4 ตัวละ
ได้สี่แล้วเนาะสูงหลายเลยทุกคนเขา
ไว้ประมาณ120แล้วคือ
โอ้ยเราจบเจียได้ ร้อยเท่าไหร่
30
130อยู่บ่
ฮอด
130ห้องไว้ได้ก็
27
27เนาะ27ยังต่อได้เนาะ
ได้แล้วเนาะ
ในห้อยยังบ่เฮาซื้อเฮา
ตี
ในห้อยตีอยู่ไสเนาะ
อยู่หนองสร้างแล้ว
อยู่หนองสร้างเด้อพี่น้องเด้อบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาเนี่ย
084
084
393
393
5164
5164น้องห้อยตีเด้อพี่น้องเด้อจะได้ งัวทองเนาะงัวงามงัวงามไปเลี้ยงโทรหาเด้อพี่น้องเด้อ
ง่วงงามเนาะ
โทรต่อรองกับเพิ่นโลดต่อรองกันเองเนาะ แม่นี่กับแม่ทั้งเจ้าบ่นี่
บ่
บ่แม่นเนาะของไผเนาะแม่นี่เนาะ
คนนั้นเจ้าของคนนั้น
ใช่ล่ะ
เอาแม่ว่าแม่
โอ้ย
ไปเที่ยวงัว ย่าง
งัวยังอันนี้ งัวยังอันนี้
ย่าง
เมื่อสาธิต
จังเลย
บ่ได้แก้บ่มือเลยย่างบ่ออกย่างบ่ออกเลย
แก้ในความไล่พี่
โอ้ยบ่ได้แก้พี่น้องฮะ งัวบี้บ่นั่นนี่ เป็นงัวบี้พี่น้องเพิ่นว่าสาธิตว่างัวบี้ว่าซั่นว้าย มันชนคนบ่ <laughs> โอ้ยมันบ่ อันเป็นเรื่องนี้ตาวินเขาเจ้าบ่นี่
บ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นของผู้ใดบุญ
ใส่ละของเจ้างัวเจ้าอีสาตาวิน
บ่มีบ่มี
สร้างวินได้พี่น้องนี่อันนี้ในห้อยวินเนาะในห้อยตั้งแต่สมัยอัน ผู้เราใส่ส่งของโหดผุนบ่
เออแต่สูงโหดผู้แล้ว
โอ้ยรุ่นเก่ากึกพี่น้องเดียวนี่เบิดแขวแล้วเบิดไล่แล้ว ทั้งไผตัวนี้
กำลังซัก
สำล้านซักบ่ตัวนี้ ใส่เจ้าของเพิ่นเนาะ
ของมันเป็นทางไหนบ่
โอ้มันบ่มีเจ้าของเพิ่นพี่น้องเพิ่นเอามาผูกไว้นี่
เป็นว่าเพิ่นว่าน่ะสำล้าน
โอ้ เดี๋ยวเพิ่นมาพี่น้องเพิ่นมาเพิ่นเอาว่าขึ้นรถเพิ่น แม่นี่มันมีลูกว่าสาธิตนี่ โอ้มีลูกด้วยเนาะ แต่ว่ามันอยากส้นคนปะ เป็นแต่เลี้ยงยากเว้ย บ่มันคือที่ส้นคนอยู่เรื่อยนี่แม่เขาเจ้าบ่
มันบ่มีเขาหรอก
โอ้ยมันมีเขามันบ่ส้นหรอกเนาะ โอ้มันมีลูกบ่นี่ มีลูกพี่น้องมีลูกอยู่สูงหลายปานใดฮะ135บ่ มันบ่104ดอกซ้ำนี่135นี่ล่ะ สมโตไว้บ่หรือสมมัน สมหลอด บักหยังละพ่อมันนี่รู้จักบ่ โอ้แพนด้าเพิ่นว่าพี่น้อง แต่ว่ามันเขาอ่อนเป็นง้อกระบี่ที่สาธิต ราคาอยู่เท่าไหร่ราคามันนี่ 57,000 57,000 57,000พี่น้องเพิ่นว่า โอ้เจ้าของเพิ่นนั่งอยู่เพิ่นพี่น้องสิโอ้ย โอ้ยเราสิสั้นเรื่อย โอ้ยเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็ย่านแล้วเนี่ย โอ้ย57,000พี่น้องเพิ่นว่า โอ้ยเราสิสั้นคนอยู่เลย เอาบัดนี้เฮาอยู่ไอ้หอยเฮาอยู่ไสบัดนี้เฮา
เฮ้ย
อยู่
อยู่เลาะใกล้ๆ
อยู่ใกล้ๆเฮาอยู่เนาะโอ้ชื่อว่าจังไดเนาะ มีเบอร์โทรอยู่บ่มีเบอร์โทรบ่
มีอยู่
บอกเบอร์โทรพี่น้องเขาเนี่ย ราคาเขาเจ้ามากนะมันเห็นมัน
มันสิไล่ชนเขาเจ้า
บอกเบอร์โทรเบอร์โทร
บอกเพิ่นนะ
ศูนย์หยัง
088
088
258
258
4151
4151ในห้อยหยังก็ซื้อ
ในห้อยเพชร
ในห้อยเพชรพี่น้อง เพิ่นว่าอยู่แถวนี่แหละว่าซั่น บ้านน้ำบุญพี่น้องบ้านน้ำบุญ อาจจะได้งัวจนพันนี่ไปเลี้ยงแล้วโทรหาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวกระบี้ โอ้ยไหนๆ โอ้ย พระเจ้าเห็นพระเจ้าก็บ่สู้แล้วรุ่นนี้เนาะโอ้ยมาพี่น้อยมาหาพี่น้องมาหางัวหน่อยพี่ อันงัวแม่งัวถูงัวผู้ตัวนี้ ตัวนี้เด้บัดนี้ ตัวนี้แม่ โอ้มีน้องงัวเลือดลอยเลยเนาะ เลือดลอยเลือดลอยพี่น้อง เป็นงัวพื้นเมืองเขาเลยเนาะ งัว ลาดงัวบ้านเฮาพี่น้อง เป็นงัวสาว หลายปานใดราคาเฮานี่ ตัวละ20บ่ ปลายเท่าไหร่ปลายมัน
ปลายแก่อยู่
หลายปานใด
โอ้ยยังแต่อยู่เฮือนครับ
ตัวละ20ปลายเพิ่นว่า25 26เนี่ยบ่รู้20ทุนทวนรถ
27
โอ้27 27กับ23อันตัวแม่น่ะ27เนาะ
ครับ
เพิ่นว่าตัวนี้27พี่น้อง แม่นี่27เป็นงัวน้อยๆงัวสาวน้อยพี่น้อง บักเถิกนี่23 23นี่ยังต่อรองเลยเนาะ ต่อรองได้ทุกตัวพี่น้องในห้อยหยังล่ะซื้อเฮาบัดนี้ ฮะ น้องห้อยอูดอยู่ไสเนาะบ้านเฮา
บ้านนาทอนครับ
บ้านนาทอนพี่น้องนี่ใกล้ๆพี่น้องบ้านนาทอนนี่ มีเบอร์โทรบ่เนาะ
มีครับ
บอกพี่น้องเขาแน่เบอร์โทรไหม
062
062
141
141
0481
0481อันผู้ใดมักตัวนี้หน่อยจังซี่โทรหามันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่ายังต่อได้อยู่ว่าซั่น โทรหาเพิ่นโลดพี่น้อง มาพี่น้องมาเบิ่งควายงาม โอ้ยควายเถิกตัวนี้ ควายเถิกควายเถิก โอ้ ควายเถิกคู่หนึ่งพี่น้องสองตัว ควายเถิก
พอพันครับพอพัน
เป็นพ่อพันธุ์ได้เนาะ
ครับ
สูงหลายไม่ได้เลยเฮ้ยพ่อพันธุ์เฮานี่
ประมาณเท่าไหร่ล่ะฮะ
ฮอตเม็ดบ่โอ้ย
120
โอ้เม็ดกว่าอยู่พี่น้อง โอ้สูงเม็ด20ปลายเนาะ
ครับผม
ได้จักปีแล้วนี่มันเสื่องเป็นอะไรไปซ้ำนี่
2 ปีครับย่างกำลังนะครับ
โอ้กำลังเนาะเอาไปฝึกเอาเนาะ
ครับผมครับ
ผู้ใดอยากไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เนาะพี่น้องเด้อไปคุ้มฝูงเนาะ สายมันดีวะล่ะสายมันน่ะ
ครับเขาท่าอยู่ครับ
โอ้มาดีเนาะสายดีอยู่พี่น้อง สายดี ท้ายก็กลมดีพี่น้อง
จะขายแพ็คคู่ครับ
โอ้ขายคู่เลยมันบ่แยกมันบ่ เอาไปเบิดคู่เลยเนาะ
ครับผมครับ
หลายไปไหนละคู่นี่
ว่าจะได้ 83,000 ครับ
โอ้ 83,000
ครับผม
ตัวละ4ด้วยเนาะ
41,500
โอ้
ครับผม
80,000พี่น้อง ถ้าบาดนี้นายห้อยยังซื้อเฮา
นายห้อยล้านครับผม
นายห้อยล้านเนาะนายห้อยล้านพี่น้อง อยู่บ้านไหนบ้านเฮา
อยู่วานอนครับ
อยู่ว่านอนเนาะว่านอนเอาฝากเบอร์โทรพี่น้องเขาเนี่ย
087 ครับ
087
218
218
6052 ครับผม
6052
ครับผมครับ
นายห้อยล้านเนาะอยู่ว่านอนเนาะ อันผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วมักสเปซพ่อพันธุ์ละโทรหามาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเฮ็ดพ่อพันธุ์อยู่บ่ซั่นเพิ่นว่า สูงเม็ดเศร้าพี่น้อง ความสูงมัน ต้องโทรหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องเบิ่งเงินควายงามงัวงามพี่ งัวงามพี่น้องงัวงามงัวงามสีแดงๆนี่ข้างภายนอกนี่น้องตาบ่ แม่น้องตาบ่นี่
ของตา เบอร์น้องไม่บ่แม่นี่ตัวนี้นี่
นี่บ่โอ้ตัวเหลืองๆนี่
แก้วเอาตัวแดงเนาะ
ตัวเหลืองๆนี่แม่
ราคาเท่าไหร่
45
เอามามาเลย
โอ้
45คุยได้นี่
สีแดงนี่บ่ สีแดง สูงหลายมันได้นี่ความสูงมัน130เนาะ มันมีลูกบ่นี่ ยังบ่เสื่องเนาะ ยังบ่เสื่องพี่น้องเป็นงัวสาวๆเนาะ
พอก็ได้เนี่ย
ยังบ่เคยได้ลูกด้วยเนาะ
ลูกตัวนึงแล้วครับ
ฮะ
ลูกนึงแล้ว
เอาลูกนึงแล้วบ่ โอ้ยลูกนึงลูกนึงพี่น้อง เอามันขึ้นนั่นเสื่องแท้
มันบ่เสื่องแล้วมันลูกนึงแล้วมันก็ได้
โอ้เพิ่งก็ได้ลูกมัน
งามสวย
สีแดงพี่น้องสีแดงแต่ว่ายังบ่เสื่องนี่พี่น้องเอาไปเสื่องเอาเนาะ โอ้มันยังบ่เสื่องพี่น้อง เพิ่นว่ามันผ่านลูกมาแล้วล่ะว่าซั่น ราคาหลายไปต่าง45 45ยังต่อได้เนาะยังต่อได้พี่น้อง ในห้อยหยังบ้านนี่ ในห้อยกอก อยู่บ้านไหนตาบ้านไร่เนาะ มีเบอร์โทรบ่เนาะ089 04 88 317 317ในห้อยกอก ห้วยไร่
บ้านไร
บ้านไร่พี่น้องบ้านไร่พี่น้องงัวแดงพี่น้องงามๆโทรหามาเด้อพี่น้องเด้อถ้าอยากได้ไปจะว่าไปเสื่องเอาเพิ่นว่า ทั้งไผตัวนี้ ทั้งเจ้าบ่ ทั้งเจ้าคือกันบ่
เขาเบิกแล้วบ่
มันมีลูกบ่เฮ้ยนี่เหรอ
บ่ได้ครับ
บ่มีเนาะ
งัวเนื้อ
งัวเนื้อเนาะโอ้เป็นราคาเนื้อ
ครับตีราคาเนื้อ
ตีราคาเนื้อหลายเลยละซ้ำนี่
ห้อง44ครับ
โอ้44เนาะเป็นราคาเนื้อเนาะ
เป็นราคาเนื้อ
เป็นงัวเนื้อพี่น้องอันมู่นี่ก็เนื้อเบิดบ่นี่หรืองัวเลี้ยงบ่ ทั้งไผพ่อใหญ่กำนันงัวเจ้าบ่นี่ พ่อใหญ่กำนันเราบ่ขายงัวเที่ยดอกพี่น้องขายแต่ควาย
แลกกล้วยลูกน้อง มาแลกกล้วยลูกน้อง แลกงัวลูกน้อง
โอ้งัว ของงัวเจ้าบ่ให้ห้อยโอ้ หลายจักตัวอยู่นี่หลาย4 5แม่เบิดบ่นี่
สี่ตัวนี่
4ตัวนี่ มันเป็นแม่ลูกกันบ่นี่
ครับ
โอ้งัวโค้มพี่น้อง
งัวโค้มครับ
อันแม่มันมีทองบ่นี่
เราแอบบ่มีดอกมันจอยไหม
โอ้ยังบ่เสื่อง
แม่มันน่ะ43
แม่มันยังบ่เสื่องพี่น้อง
มัน
มันถือโค้มเท่าไหร่นี่
เรียกพ่อเลยมันโค้ม โค้มละ8เดือนโค้มละ40 บาท
ลูกมัน32
โค้มหนึ่งโค้มหนึ่งนี่40
โค้มละ43
43 500พี่น้องทั้งสองโค้มเนาะ
ครับ
ราคาเดียวพี่น้อง43 500ลูกแดงๆพี่ลูกเทิกพี่น้อง ลูกเทิกลูกเทิก นี่พี่น้อง
ให้เว้า
อันนี้ลูกเทิกพี่น้องโค้ม โค้มละ43,500พี่น้อง เดี๋ยวพาไปหาเจ้าของมันก่อน นี่พี่น้องนี่ โคมหนึ่งโคมหนึ่งพี่น้องสองโคมสองโคม
อยู่บ่ค่อยว่าแกงหาดูยาไปอ่ะ
บ้านนี้เขาได้ห้อยหยังเลยเขาซื้อเขา
ห้อยเกี่ยวครับ
น้องห้อยเกี่ยว
ครับ
อยู่บ้านไหนบ้านเขา
บ้านน้ำยังเพื่ออากาศครับ
อยู่อากาศเนาะ
ครับเพื่ออากาศแหละครับ
ในห้อยเกี่ยวมีอันมีเบอร์โทรบ่
นี่แหละครับมันจื้อครับเบอร์
บอก
<laughs> บ่จื้อ
โอ้เบอร์บ่มีเนาะ
เบอร์มันบ่จื้อเบอร์
บ่จื้อเบอร์พี่น้องบ่จื้อเบอร์มีเบอร์อยู่บ่เนาะบ่จื้อเบอร์เด้อพี่น้องเด้อ
เปลี่ยนใหม่
บ่ไปหาเฮียนเอาโลดเนาะ
เออ
อยู่อากาศบ่ติ
ครับอยู่อากาศครับ
บ้านหยังล่ะบ้านหน้าเมี่ยงพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นบ่เพิ่นลืมเบอร์บ่แม่นลืมดอกมันจำบ่ได้
มันบ่จื้อ
มันบ่จื้อพี่น้อง
ซื้อโทรศัพท์ใหม่
เพิ่นซื้อโทรศัพท์ไปเนาะ
เมื่อเพราะว่าผู้สาวโทรน้ำดู
บ่แม่
บ่เมียยึดไว้เนาะ
ใช่แหละเนาะ
มาพี่น้องมาเบิ่งควายพี่น้องควายบ้านนี่ ควายพี่น้องควายงาม ของควายเนาะตัวนี้เนาะ ควายแม่ลูกควายโคมพี่น้อง แม่ลูกแม่ลูก แม่ลูก หลายไปได้เลยแม่นี่
42,000
ขายละไปนี่
ขาย41,000
บ่อันนั้นมีคนเอาละไปวะ
ยังเอาละนี่ละ
โอ้กำลังสิเอาเนาะโอ้40,000 ควายหน่อยยังท่านได้มีท่านได้สมไม่ซ้ำอยู่เนาะ สูงหลายไปเลยล่ะนี่
จังหวะผมก็บ่ได้กะด้วยนะครับ
โอ้
บ่สิวัด
เท่าไหร่120วะ
หลายอยู่
เนาะห้อยบ่ฮอด25บ่ฮอด
25
หึ
25บวก
เอาตลับเม็ดมาแม่นี่บ่ฮอดเด้นี่25นี่
เพราะว่าผมรู้จัก
เอาสีมันดีเด้งัวตัวนี้ควายตัวนี้เนาะ40,000ว่าติ
25บวก
41,000ยังต่อได้เด้เนาะ
อ๋อมงขาย
มองขายเลยบ่ห้ามต่อเนาะ
ครับห้ามเยี่ยมห้ามประกัน
ห้ามเยี่ยมห้ามประกันพี่น้องเพิ่นว่า บัดนี้นายห้อยหยังเฮาซื้อเฮา
43,000ต่อได้
โอ้เพิ่นห้องไว้43,000ตะกี้แต่เดียวมาลงฮอด41แล้วมองขายแล้ว บัดนี้นายห้อยหยังซื้อบอกพี่น้องเฮาแน่นี่ซื้อนี่ นายห้อยหยังเจ้าซื้อหยัง
ซื้อกล้องครับ
ซื้อกล้องอยู่บ้านไหนบ้านนี่
บ้านนี่ล่ะครับบ้านโนนขมิ้น
บ้านโนนขมิ้นเลยเนาะโอ้มีเบอร์โทรบ่
นี่ครับ
บอกพี่น้องเฮาแน่เบอร์โทร
086
086
240
240
4753
4753ในห้อยกล้องเนาะ
ครับกล้องเก่าๆนี่
กล้องเก่าๆเด้อพี่น้องเด้อหันผู้ใดอยากได้งัวอันนี้มันควายว่ามันงัวพี่น้องควายน้อยเนาะ ตั้งโทรหาไปเด้อพี่น้องเด้อ
ผม
เนื้อมันดีอยู่พี่น้องนี่สีมันก็ดีเนาะเป็นสีเหล้าวะนี่
มีเหล้าครับ
ขายมันให้เด้อ
เป็นสีเหล้าพี่น้องถ่ายก็งามบ่
งาม
ถ่ายงามเนาะ งามเบิดสีแต่มันบ่อยากสูงแฮงเนาะ
เขาห้อมจังหน่อย
โอ้เขามันบ่อนบ่
เขาห้อมนิดหน่อย
โอ้เขามันห้อมเนาะ
โอ้พอดีงามครับ
พอดีงามบ่เขาก็งาม
ครับ
เอางามงามเบิดพี่น้องงามเบิด อันผู้ใดมักแล้วมาเด้อพี่น้องเด้อโทรหาเพิ่นโลดพี่น้อง
แต่เมียมัน
ต่อคนละแม่ตัวแล้ว
หลายไปละตาของเจ้าบ่นี่ขายแล้วบ่ โอ้อันคู่นี่ละจักบาทนี่ คู่นี่51,000ถือตัวละ25พี่น้อง51,000เพิ่นว่า เป็นข้วยผู เพิ่นนั่นยังยากพี่น้อง เพิ่นสิด่าไปสอบเพิ่นเพิ่นสิให้ มาเบิ่งตัวเพิ่นเบิ่งมายากพี่ของเจ้าบ่ในห้อยนี่
บ่ครับ
บ่แม่นเนาะ
จะได้เอาได้
ของไผนอตัวนี้เนาะ ของไผนอ บ่มีเจ้าของพี่น้อง ของไผนอนี่เนาะของเจ้าบ่
นี่ครับของนี่ครับ
โอ้
45
45บ่แม่ลูก
เออไม่ลูกเดี๋ยวว่า
แม่มันเสื่องไปนี่
ผมแล้วบ่จักแล้วเฮ้ย
บ่เอาซื้อมาเนาะ
ซื้อมาเฮ้ย
มันสูงหลายเลยควายเฮานี่งัวเฮานี่
ร้อยไหน
104บ่ฮอดบ่103 3เนาะ
132แล้ว
ราคาอยู่
โง่เลย
45บ่ติ
เราจะได้ทำบ่ฮอดดอก
บ่ยังต่อได้เนาะ
ได้หรอวะโง่
นายห้อยหยังซื้อเฮา
เนี่ยเท่านี้
เท่าใดล่ะนายห้อยใช้เจ้าของควายเจ้าของงัว
เจ้าของงัวเบิ่งดู
อ้าวมาถามนะเจ้าสิขายอะไรไปควายเจ้านี่งัวเจ้านี่
ขาย43
43เจ้านายห้อยหยังซื้อเจ้า
คือเสือ
ซื้อเสิร์ช อยู่บ้านไหนนายห้อย
สที่
โคกสามัคคีเนาะ บ้านโคกสามัคคีพี่น้อง มีเบอร์โทรบ่เนาะ
บ่มี
บ่มีเนาะ คันอยากซื้อมาซื้อเฮือนแล้วเนาะ
มาซื้อเฮือน
ถามหาโลดว่าเฮือนพ่อใหญ่เสิร์ช
เฮือนพ่อใหญ่เสิร์ช
อยู่ไสแม่นบ่ ฮู้จักเบิดบ้าน บ้านโคกสามัคคีพี่น้อง จังมาถามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่มีเบอร์ให้เบิ่งได้มื้อนี้ บ่เบอร์เพิ่นให้โทรเด้ เป็นงัวแดงพี่น้อง แม่กับลูกบ่นี่
แม่เป็นแม่ลูก
แม่ลูกกันแท้ๆ เลยแม่นบ่
แม่น
ของแท้พี่น้อง แม่ลูก
แม่มันก็สมแล้ว
โอ้ แม่มันเสื่องล่ะ
ได้ 2 เดือนแล้ว
บางยังละเสื่องไป
ซีวาย
โอ้ เสื่องซีวาย มีใบพร้อมเนาะ
มีใบ มีหลอด
มีใบ มีหลอด ลูกเถิกหรือลูกแม่นี่ฮะ
ลูกแม่
ลูกแม่ สูงหลายเลย ควายเฮา งัวเฮาฮะ
ประมาณ 130
130 เนาะ 130 เป็นงัวแม่ลูก แม่นี่สม
แม่กับแม่ ลูกกับแม่
ลูกกับแม่ ลูกในท้องกับแม่อีก
ลูกในท้องกับแม่อีก
ราคาเด้บาดนี่
77
โอ้ 77 ยังต่อได้เนาะ
ต่อได้
ยังต่อได้พี่น้อง ในห้อยหยังซื้อเฮา
ซื้ออุด
ซื้ออุดเนาะ ซื้ออุดอยู่ไสบ้าน บ้านเฮาอยู่
ดอนหมวยพะนา
บ้านดอนหมวยพะนาพี่น้อง ห้องไว้ 77
ครับ
ยังต่อได้เนาะ
ต่อได้ ต่อได้
มีเบอร์โทรบ่เนาะ
063
063
015
015
6693
6693 ในห้อยอุดเด้อพี่น้องเด้อ อันผู้ใดมัก อันงัวโคมพี่น้อง แม่ลูกก็โทรหาเพิ่นพี่น้อง สูง 130 เนาะ
130 ได้
30 บวกอยู่ แม่มันเสื่องแล้วพี่น้อง เสื่องซีไว้ไว้บ่ซั่นว่า
ซีไว้ไว้
เออ ลูกสาวก็ใกล้สิเสื่องแล้วเนาะ ใกล้ละไปเสื่องเอาเนาะ
ไปเสื่องเอา
ซื้อแล้วไปเสื่องเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ลูกสาวมันนี่ คันมักก็โทรหาเด้อพี่น้องเด้อ โทรหาโลดเด้อ ห้อยอุดพี่น้อง แม่ดำๆ ทั้งไผเนาะ
ครับผม
ต้องใส่ทายแล้วเนาะ โอ้ เอาเมือแล้วบ่นี่ โอ้ มันมีลูกบ่นี่ฮะ
โอ้ย เพิ่งทับไว้เมื่อวานนี่
โอ้ เพิ่งทับเมื่อวานนี่
ครับ
มันได้ลูกจักตัวแล้วซ้ำนี่ สองสามตัวเนาะ ราคาอยู่ปานใดเลยราคามันนี่
ผมฮ้อง 56 ครับ
56 ยังต่อได้เนาะ
ครับผม
ลูกสามเนาะ ซ้ำนี่เนาะ ลูกสอง ลูกสามพี่น้อง แต่ว่าอันทับแล้ว แต่ว่ายังบ่ผ่านรอบเนาะ ในห้อยหยังซื้อเฮาฮึ
ดีเลครับ
ดีเลก อยู่ไสบ้านเฮาฮึ
อยู่กุดเรือคำครับ
กุดเรือคำพี่น้อง กุดเรือคำ มีเบอร์โทรบ่เนาะ
061
061
086
086
0290
02990 ในห้อยอดีเลกเด้อ ครับ ดีเลกเด้อพี่น้องเด้อ อยู่กุดเรือคำพี่น้อง จังโทรหาเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าไปตลาดกุดเรือคำมื้ออื่นเนาะ ไปพ้อกันก็ได้พี่น้อง อันเพิ่นยังบ่ขายไปลัดเพิ่นโลด ตลาดกุดเรือคำเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเด้อ เจอกันพี่น้อง คันผู้ใดมักตัวนี้ก็ได้ ไปโทรคุยต่อรองราคาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่ค่อยหลายพี่น้อง มื้อนี้งัวบ่หลายพี่น้อง มันเป็นตลาดน้อยๆ อยู่บ้านโนนขี้หมิ่นเด้อพี่น้องเด้อ บ้านโนนขี้หมิ่นเป็นตลาดน้อยๆ พี่น้อง ก็บ่ค่อยคึกคักปานใด งัวก็มีถูกมีแพงพี่น้อง มันตลาดบ่ใหญ่มันตลาดบ้านนอกพี่น้อง งัวควายบ่ค่อยหลายคนก็บ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็ได้ครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ